เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางวิภาภรณ์ สวยรูป ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยจริงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ขอนำเสนอ การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยใช้บทเรียนออนไลน์ด้วยบล็อกเกอร์ ตามทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง รายวิชา เทคโนโลยี 4 วิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนห้วยจริงวิทยา
ความเป็นมา ด้วยปัจจุบันเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มีบทบาทกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก โดยผู้เรียนจะต้องมีความสามารถในการเลือกและใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ และมีทักษะกระบวนการทางเทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาตนเองและสังคม ในด้านการเรียนรู้ การสื่อสารการทำงาน การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ จากการสังเกตและสอบถามนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนห้วยจริงวิทยา พบว่ามีนักเรียนจำนวนมากที่มีการใช้บริการสื่อสังคมออนไลน์ ได้แก่ Facebook Hi5 เว็บบล็อก และ Twitter โดยมีนักเรียนหลายคนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการใช้บริการสื่อสังคมออนไลน์เหล่านี้ ดังนั้น การจัดการเรียนการสอนด้วยการใช้สื่อสังคมออนไลน์ได้แก่ Facebook เว็บบล็อก Twitter และอื่นๆ ตามกระบวนการของทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จึงน่าจะเป็นทางเลือกของการจัดการเรียนการสอนที่มีความหมายอย่างแท้จริง เป็นการชักจูงนักเรียนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์อยู่แล้ว ให้นำมาใช้ได้ในเชิงการศึกษา การพัฒนาความรู้ประสบการณ์ของตนเอง และทำให้ครูผู้สอนประเมินติดตามพฤติกรรมนักเรียนได้ง่ายและสะดวกขึ้น กระตุ้นให้นักเรียนอยากที่จะเรียนรู้ มีความกระตือรือร้นที่จะศึกษา อีกทั้งยังเป็นการพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้ที่มีความสามารถในการสร้างองค์ความรู้ที่มีคุณภาพเพื่อเผยแพร่สู่สังคมออนไลน์ จุดประสงค์ 1. เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยใช้บทเรียนออนไลน์ด้วยบล็อกเกอร์ตามทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองความสามารถในการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองของนักเรียนและความสามารถในการใช้บทเรียนออนไลน์ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยใช้บทเรียนออนไลน์ด้วยบล็อกเกอร์ตามทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงานนวัตกรรม บทเรียนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยใช้บทเรียนออนไลน์ด้วยบล็อกเกอร์ตามทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง รายวิชาเทคโนโลยี 4 วิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนห้วยจริงวิทยา ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การนำเข้าสู่การเรียนรู้ ครูเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนโดยให้โอกาสนักเรียนสร้างจุดมุ่งหมายและแรงจูงใจในการเรียนรู้ในเนื้อหาที่กำหนด ที่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหา และองค์ความรู้ที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียน และศึกษาหลักสูตรเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และศึกษาเนื้อหารายวิชาเทคโนโลยี 4 วิทยาการคำนวณกำหนดหน่วยการเรียนรู้และสอดคล้องกับผลการเรียนรู้คำอธิบายรายวิชา ขั้นตอนที่ 2 การทบทวนความรู้เดิม ครูตรวจสอบพื้นฐานความรู้เดิมในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่จะเรียน เพื่อให้ทราบว่านักเรียนมีพื้นฐาน ในเนื้อหาสาระที่จะเรียนอย่างไร โดยให้นักเรียนอธิบายหรือเขียนแผนภาพ แล้วนำความรู้เดิมมาเชื่อมต่อกับความรู้ใหม่ เป็นการสร้างความเข้าใจ เพื่อให้นักเรียนปรับแนวคิดปัจจุบันในหัวข้อของเนื้อหาสาระการเรียนให้ชัดเจน ซึ่งสามารถทำได้โดยให้มีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การอภิปรายกลุ่มย่อย การเขียนรายงาน การเขียนผังความคิด เป็นต้น ขั้นตอนที่ 3 กระบวนการเรียนรู้ เป็นการจัดโครงสร้างแนวคิดใหม่ เป็นหัวใจสำคัญของการสอน โดยเน้นการสร้างองค์ความรู้มีขั้นตอนดังนี้ 1. การทำแนวคิดใหม่ให้เกิดความชัดเจน นักเรียนสามารถใช้บทเรียนออนไลน์บล็อกเกอร์ในการค้นคว้าหาข้อมูล แล้วนำมาอภิปรายแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน 2. การนำผลจากการอภิปรายมาสรุปเป็นแนวคิดใหม่ร่วมกัน 3. การประเมินแนวความคิดใหม่ การใช้บทเรียนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยใช้บทเรียนออนไลน์ด้วยบล็อกเกอร์ ในรายวิชาเทคโนโลยี 4 วิทยาการคำนวณ ได้กำหนดกรอบเนื้อหาไว้ 6 หน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หน่วยที่ 1 เรื่อง วิทยาการคอมพิวเตอร์สื่อดิจิทัล หน่วยที่ 2 เรื่อง เทคโนโลยีการจัดการข้อมูล หน่วยที่ 3 เรื่อง การประมวลผลข้อมูล หน่วยที่ 4 เรื่อง วิทยาการข้อมูล หน่วยที่ 5 เรื่อง การนำเสนอข้อมูลสารสนเทศและจริยธรรม หน่วยที่ 6 เรื่อง เทคโนโลยีและนวัตกรรมในอนาคต ขั้นตอนที่ 4 การนำแนวความคิดไปใช้ ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนนำแนวความคิดของตนเองไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ที่หลากหลาย เป็นทั้งประสบการณ์เดิมและประสบการณ์ใหม่ ขั้นตอนที่ 5 การสรุปและสะท้อน ครูให้นักเรียนสรุปผลความรู้ที่สร้างขึ้น และสะท้อนความคิดของตนเอง โดยใช้บทเรียนออนไลน์